2 1 2 3ต้นเนี่ยเหมือนแคคตัสแบบเนี้ยเรามีอันนี้เขาจะเรียกว่าต้นแม่พันธุ์นะคะเรามีอยู่แล้วเราก็เพิ่มจำนวน ให้เพิ่มมากขึ้น โดยวิธีการต่างๆอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะเพิ่มแบบไหนนะคะ เรานอกจากการขยายพันธุ์พืชเป็นการเพิ่มจำนวนแล้ว เรายังเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พืชที่มีอยู่เนี่ยไม่ให้สูญพันธุ์นะคะแทนที่มันจะมีต้นแม่แค่ต้นเดียวปลูกไว้ในกระถางเดียวเราก็ปลูกต้นลูกออกไปได้หลายๆกระถางแบบนี้ค่ะเนี่ย เหมือนกิ่งไม้อันเนี้ยดูไม่มีค่า ใช่ไหมคะเป็นไม้เรียวเป็นไม้อะไรแต่เนี่ยเราสามารถเอาไปเพิ่มมูลค่าได้นะคะผูกได้ ขายได้ถ้าว่าโตกว่านี้ขายต้นละ50 บาทนะคะอันนี้เป็นพันธุ์เชียงใหม่80นะคะ ต่อมานะคะ สอบถามได้นะคะ ถ้าหนูพูดเร็วพูดอะไรไปพูดไวไปพี่ยกมือสอบถามได้นะคะทีนี้หลักตายตัวเลยของการขยายพันธุ์พืชการขยายพันธุ์พืชจะมี2ประเภทนะคะอันนี้ใครคนเรียนเกษตร เทคนิค เกษตรศาสตร์พืชศาสตร์การผลิตพืช ออกครุศาสตร์เกษตร ข้อสอบนักส่งเสริมวิชาการเกษตรอะไรพวกนี้ ข้อนี้ออกข้อสอบนะคะ เกษตรอำเภอเกษตรตำบลต้องผ่านข้อสอบข้อนี้ก็คือการขยายพันธุ์พืชมีกี่ประเภท นะคะ การขยายพันธุ์พืชจะแบ่งออกเป็น2ประเภทประเภทที่1ก็คือการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศ ประเภทที่2การขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ การขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศคือเป็นวิธีการขยายพืชโดยใช้ เซลล์สืบพันธุ์เซลล์สืบพันธุ์ในที่นี้ก็เช่นเมล็ด สปอร์ เมล็ดเราอาจจะรู้จักกันแล้วสปอร์พี่ๆรู้จักไหมคะให้สังเกตได้ง่ายเลยสปอร์ที่เห็นได้ชัด ต้นข้าหลวงหลังลาย ที่อยู่หลังใบข้าหลวงหลังลาย ที่มีลักษณะสีน้ำตาลเข้ม นะคะถ้าใครบ้านใครมีสวน เราจะปลูกไว้นานๆพอมันแก่แล้วมันจะปลิว อันนั้นแหละค่ะ มันไม่สวยไม่ถูกใจ ขอโทษค่ะที่ทำแบบนี้ ว้ายอันนี้ อยู่แบบ 100% เลย แต่ก่อนที่จะมาปลูกพี่สามารถตัดแต่งกิ่งได้อีกพูดฉันไม่ชอบกิ่งนี้เลยมันดูเกะกะอะไรแบบนี้แต่วิธีการตัดเหมือนเดิมไม่ว่าตัดไม้ชนิดไหนนะคะพี่ ตัดเหนือข้อ ตัดให้เหนือข้อ นะคะตัดเหนือข้อไม่ต้องตัดเฉียงก็ได้ ไม่ต้องตัดเฉียงก็ได้อาจจะตัดตรงก็ได้ แต่เลยแต่ว่าต้องตัดให้เหนือข้อกิ่งตัดให้มันแตก เสร็จแล้วเราตัดแต่งแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้มันจะมีกิ่งเยอะแยะมากมายเราตัดเหลือแค่นี้แล้ว ตัดแค่นี้เสร็จเราก็ปลูก ได้ปกติเลย อันนี้อยู่ที่กระถาง ไซส์นี้ มะนาวนี้เป็นมะนาวตาฮิติ นะคะ นี่เดี๋ยวกลัวว่าไม่มีผลงานเห็นไหม อันนี้เป็นของ รุ่นไหนพี่เจไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองของการขยายพันธุ์พืชปีที่แล้ว นะคะเห็นไหมเขามีการ ตัดแบบตัดใบแบบ ครึ่งครึ่ง แต่หนูอะหนูไม่ค่อยชอบตัดแบบนี้เพราะหนูมองว่ามันไม่สวย ไม่สวยลิดไปเลยเหมือนเดิมลดการคายน้ำ ตัดแต่งให้สวยลิดไปเลย นะคะ ตัดไปเลย
พักเที่ยงทานข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าอาหารมื้อเที่ยงของเราเป็นอะไร
กินเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวปลูกต้นไม้ไม่ไหว
หลับค่ะ พร้อมหลับค่ะ ว้ายขอโทษ
เขาขายกาแฟไหม
ไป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 
ขาย
ลุงโตอย่ากินเยอะเดี๋ยวหลับ
เฮ้ยนี่ผลไม้
เดี๋ยวเดินเดินในสวนไม่ไหวนะจ๊ะ
เอาเหรอ เจ๊เน้นอะไร
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ
<laughs> ตอนเจอไหมเจอตอนไหม
เอ้าเมื่อกี้ได้ยินใครพูดว่าแพ้ปลาร้า
ปลาร้า
อีปลาร้า
ฟังเสียงฟังเสียงปลาร้า
ค่ะ
แพ้แล้วจัดใส่เลยกระโดดใส่เลย
เหลือใครอ่ะ